สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเจอกับช่องของน้องนะคะ วันนี้น้องพาทุกคนมาดูข้าวนะคะ วันนี้น้องดีใจมากแล้วก็มีความสุขมากเลยนะคะ ที่ลูกค้าสั่งข้าวน้องเข้ามานะคะ ตอนนี้น้องก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอส่งนะคะ วันนี้มีความสุขกับการส่งงานนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ลูกค้าน้องสั่งมาเป็นสีดำแปดลังนะคะ แล้วก็สีขาวยี่สิบสองลังนะคะ ทุกคนค่ะนี่เดี๋ยวน้องจะให้ดูนะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้น้องดีใจมากๆ นี่นะคะ นี่นะ อันนี้คือออเดอร์ตอนเช้าของน้องนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้รับออเดอร์แต่เช้า วันนี้มีความสุขมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ขอบคุณลูกค้านะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่สั่งน้องเข้ามานะคะ อย่างน้อยลังหนึ่งหรือว่าสองลังน้องก็ดีใจค่ะ แค่ว่าน้องจะได้มีงานทำนะคะ ในทุกๆวันนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการแชร์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูน้องนะคะ ที่เข้ามาดูน้องแล้วก็แชร์คลิปให้น้อง แล้วน้องก็ได้ออเดอร์จากการแชร์คลิปนะคะ จากการแชร์คลิปแล้วก็จากการติดตามของเพื่อนๆทุกคนนะคะ นี่วันนี้ก็ยังทำข้าวเหมือนเดิมค่ะ วันนี้น้องก็ทำข้าวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็ทำเป็นข้าวเหนียวเล็กนะคะ ข้าวเหนียวขนาดหกเซนนะคะทุกคน นี่ค่ะ วันนี้น้องก็ทำกันเหมือนเดิมนะคะ ขออภัยในความรกนะคะ ทุกคน นี่นะคะ วันนี้น้องก็ทำขนาดหกเซนสีขาวนะคะ สีขาวขนาดหกเซนนะคะ แล้วก็ทำสีดำด้วยนะคะ สีดำก็เสร็จไปแล้ว เข้าตู้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือเข้าตู้ เข้าตู้อบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไฟไหมคะ ไฟยังทำงานอยู่นะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือการตำ มีพี่คนนึงถามมาว่าเอาอะไรทาค่ะ เอาอะไรทาฝา น้องใช้น้ำมันทานะคะ น้ำมัน น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืช น้ำมันปาล์มก็ได้ น้ำมันองุ่นก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ทาฝานะคะ เราก็ใช้แปรงตัวนี้นะคะ ทุกคน แปรงตัวนี้ก็จะเยินๆหน่อยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ ก็ทาทาฝาอย่างนี้นะคะ ทาก่อนที่เราจะทำงานนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นรูปนะคะ ทาเพื่อที่ไม่ให้เขาติดฝานะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะ การตำตำแน่นไหมตำหนักไหมอ่ะพี่น้อยตำให้ดูหน่อยค่ะ พี่น้อยตำหนักไหม พี่น้อยตอบด้วย
ไม่หนักค่ะ
<laughs> หนักไหม
ไม่หนักค่ะ
โอเค ไม่หนักนะคะค่อยๆตำอ่ะ
ค่อยๆตำ เดี๋ยวจะเคาะไม่ออก
อ่า เดี๋ยวจะเคาะไม่ออกนี่นะคะ คือการตำ อ่า นี่ นี่นะคะ พอเราตำขึ้นรูปอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะคะ ข้าวไม่ต้องให้หนามากนะคะ ไม่ต้องให้หนามาก แล้วก็ไม่ต้องให้บางมากนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าหนามาก เดี๋ยวข้าวมันก็จะทอดไม่ฟูนะคะ แต่ถ้าบางมากมันก็จะกรอบแล้วมันก็จะแตกนะคะ ทุกคน พอเราขึ้นรูปเสร็จอย่างนี้เสร็จปุ๊บ
สาไปคนให้หน่อยพี่สา
อ่ะ เราก็จะมาเคาะค่ะ เคาะขึ้นแผงเคาะไปแล้วเรียบร้อย อ้าว เคาะให้ดูใหม่ อ่า เคาะให้ดูใหม่นะคะ ต้องตั้งหลักนะคะ ตั้งตั้งหันแผงไปทางถนัดนะคะ นี่การเคาะของเรา ถ้าเราใช้ ถ้าเราใช้น้ำมันทาฝานะคะ การเคาะของเรามันก็ มันก็จะง่าย แล้วเราก็จะดึงออกจากตัวแม่พิมพ์เนี่ยง่ายนะคะ ทุกคน นะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ น้องก็ฝากทุกคนนะคะ กด กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ เพื่อที่อาจจะ เขาเรียกอะไรอาจจะยังไม่มีคนดูเยอะหรืออะไรแต่ว่าน้องก็อยากให้ทุกคนแชร์ให้น้องนิดนึงนะคะเพราะว่าการแชร์หรือว่าการติดตามของน้องนะคะก็จะได้ออเดอร์เพิ่มมาจากนิดนึงนะคะน้องก็ถ้ามีออเดอร์สั่งเข้ามาสักหนึ่งลังสองลังอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ดีใจแล้วค่ะขอให้น้องได้ทำงานนะคะขอให้มีงานทำในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะน้องก็มีความสุขแล้วค่ะทุกคนค่ะวันนี้น้องก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจน้องนะคะแล้วก็ เขาเรียกอะไรขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันในการทำงานนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ